อ่าก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับผมที่นิยมสะสมพระเครื่องนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาแกะรุ่นนะครับผมรุ่นนะครับผม โคตรเศรษฐีบารมีเก้าเก้านะครับผมก็เป็นเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับผมวัดห้วยด้วนเนาะ เป็นเหรียญทรง แอปเปิลนะครับผม เป็นเหรียญทรง นี่ครับผมที่ผมเคยทำคลิปที่ว่าเปิดไปแล้วเนาะอันนี้จะมาทำรายการลุ้นเนาะ บางท่านนะครับผมไม่เข้าใจรายการลุ้นนะว่าแบบว่า อะไรคือรายการลุ้นอย่างนี้ครับผมอ่ะผมก็จะมาอธิบายนะบางคลิปผมก็อธิบายแล้ว สำหรับท่านที่เข้าใจแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับผม ก็มาชี้แจงสำหรับท่านที่ยังไม่เข้าใจเนาะบางคนก็สอบถามเข้ามาว่ารายการลุ้นคืออะไรนะครับผมอ่า ผมก็จะมาบอกนะผมอ่าสมมติเป็นที่เอาขึ้นมาเนี่ยครับผมเนี่ยนะครับผม ก็คือว่ายังไม่แกะนะผมเป็นซีลเดิมๆเนาะจากทางผู้สร้างเนาะ เป็นซีลเดิมๆคือยังไม่แกะนะครับผมนะครับ ก็คือยังไม่แกะเลยเป็นซีลเดิมๆนะครับเนี่ยคือจะแรปมาอย่างเงี้ยสมมติในใบรายการมีหนึ่งร้อยรายการนะครับผมก็คือว่า ผมคิดง่ายๆนะผม สมมติ อย่างละเนื้อนะผมเนื้อละสร้างอย่างละยี่สิบนะครับผมก็คือว่านวะยี่สิบชนวนยี่สิบอัปปะก้ายี่สิบแล้วมีเนื้อเงินสองเหรียญสามเหรียญคือรวมกันในหนึ่งลังหนึ่งลังก็คือมีหนึ่งร้อยเหรียญนะครับผม พอผมได้รับพระมาเงี้ยครับผมก็จะไม่แกะซีลนี้ครับผมผมก็จะจัดส่งให้ลูกค้าเลยครับผมก็คือว่าให้ลูกค้าไปลุ้นเองว่าได้ได้เนื้ออะไรครับก็คือเป็นอย่างนี้ครับผมผมก็ไม่สามารถมองได้ว่าเป็น เนื้ออะไรเนื้อเงินหรือเปล่าหรือเนื้ออะไรเปล่าคือมันจะซีลมาอย่างนี้เลยก็ผมก็ไม่สามารถรู้เนาะว่าเป็นอะไรข้างในนั่นแหละครับผม เขาเรียกว่ารายการลุ้นนะครับผม อ่าผมก็จะมาเปิดลุ้นให้ดูเนาะรุ่นนี้นะเข้าใจนะครับผมเนาะสำหรับรายการลุ้นนะครับผมสำหรับท่านที่รู้แล้วขออภัยด้วยนะครับผมอ่ะ นี่นะครับมาลุ้นไปพร้อมกันนะครับผมก็เหลือห้าลุ้นสุดท้ายนะครับผม ก็ มาแกะลุ้นให้ดูนะครับผม นะครับก็เหลือห้าลุ้นสุดท้ายนะสำหรับท่านไหนสนใจ ถ้าแกะไปแล้วถูกใจเนื้ออะไรก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับผมก็มีแบ่งปันสำหรับที่ถ้า พี่ๆเพื่อนท่านไหนนะ สนใจเนาะถ้าผมเปิดลุ้นออกมาแล้ว เนื้อโดนใจอะไรประมาณนี้ครับผม ก็ผมก็จะทิ้ง ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรไว้เนาะ อ่า เนี่ยครับคือจะไม่แกะเนาะ ซีลเดิมๆนะครับผม ลุ้นไปเลยนะครับผม เนี่ยนะครับผมแกะให้ชมแบบอย่างนี้เลยเนาะ คือยังไม่แกะนะ มาได้เนื้ออะไรต้องมาลุ้นกันนะครับผม ได้เนื้อบนๆไหมหรือว่าเป็นเนื้ออะไรเนาะ ก็เหลือแค่ห้ารุ่นท้ายนะครับผม มา ตื้อๆโอ้โหอะไรวะเนื้ออะไรวะเนี่ย อือหือเนื้ออะไร ขอให้เป็นงานหน้ากากแล้วกันนะครับผม มางานหน้ากากนะครับทุกคน ลุ้นไปพร้อมกันนะครับผม ว่าจะได้งานหน้ากากไหม ปั๊บอือหือ งานหน้ากากจริงนะผมงานหน้ากากน่าจะเป็นหน้ากากทองทิพย์เนาะ เป็น เนื้ออะไรแบบนี้ทองแดงผิวไฟหรือเปล่าครับ เป็นงานหน้ากากทองทิพย์ไม่แน่ใจนะครับผมต้องไปดูใบรายการอีกทีนึงว่า เป็นรายการไหนนะครับอ่า เดี๋ยวมาแกะรุ่นต่อไปนะครับผม ว่าได้เนื้ออะไรเนาะเอาเบอร์สามสี่แล้วกัน ว่าได้เป็นเนื้ออะไร ลงยาสวยๆนะครับผม ว่าจะได้แบบลงยาสวยๆไหมนะครับ แกะยากหน่อยนึงนะครับผม เนี่ยนะครับ สำหรับแกะไปแล้วถ้าไหนสนใจก็ แอด ไอ ดี ไลน์มาได้ครับผมสอบถามได้เนาะราคากันเองเนาะ แบ่งปันนะครับผมถือว่าแบ่งปันกันเนาะ ก็เหลือแค่ห้ารุ่นสุดท้ายนะครับผม มาเลยครับผม ได้เนื้ออะไรอีกเนื้อเงินไหมครับผมทุกคน อ่ามานะครับผม ปึ๊บ งานอะไรเอ่ย โอ้นี่ งานอะไรฮึบ เป็นสีเงินเงินนะครับผม ไม่แน่ใจว่าเนี่ยอะไรนะมาลุ้นเป็นงานหน้ากากครับผม ปึ๊บอือหือหน้ากากอีกแล้วผมงานหน้ากาก ทองทิพย์เหมือนกันนะผมน่าจะ อันนี้ก็น่าจะเป็นพายเงินนะครับผม พายเงินหน้ากากทองทิพย์หรือเปล่าเนาะไม่แน่ใจต้อง ดูอีกทีนะครับผมนะอ่ะมา หน้ากากสองอันแล้วนะผม สวยงามนะครับผม คือคลาสสิกมีมิติอีกแบบนึงเนาะ มา ลุ้นไปอีกครับผม ว่าจะได้แบบไหนรายการไหนบ้างนะครับผม อ่ะมาแกะตัวนี้ไปแล้วครับผม แกะให้จบไหมเนาะ ได้เนื้อรายการอะไรเนาะรายการนี้ ขอเป็นลงยาแดงได้ป่ะ <laughs> ขอลงยาแดงนะครับผม ไม่รู้จะได้หรือเปล่าเนาะ เออเป็นงานลงยาแดงมา แน่นมากเลย ฮึบอันนี้ไปเลยครับผม เงินเงินเหนือนะครับผมสีเงินแล้วเนาะ มาดูงานหน้ากากนะครับผม มับ โอ้โหงานหน้ากากอีกแล้วครับ โอ้โห งานหน้ากากสามเหรียญนะผม ก็ถือว่าคุ้มอยู่เนาะ ก็ได้งานหน้ากากทั้งหมดสามเหรียญเลยเนาะ ดูต่อไปนะครับผมได้อะไรเนาะ <laughs> งานหน้ากากสามเหรียญนะครับ ไม่รู้เป็นเนื้ออะไรเนื้อปากก้าเนี่ยนะว่าต้องไปดูอีกทีเนาะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่เนาะไม่ได้เป็นนั่นเนาะ มา ได้เนื้ออะไรอีกเนาะเนี่ยมา ขอให้เป็นเนื้อบนๆดีๆนวะ หรือว่าชนวนเนื้อเงินไป มาเลยครับผมมา อืม แฟบอะไรเนี่ยลุงลุงแดงทองแดงลุงอีกแล้ว เปิดมาปุ๊บโอ้โห หน้ากากอีกเหมือนเดิมนะครับผม โอ้ งานหน้ากากผม ดูเลยครับผมโอ้ งานหน้ากากทุกเหรียญเลยเนาะ โอ้โห ก็ถือว่าโชคดีอีกเนาะก็สวยคลาสสิกแบบนะครับผม มาเดี๋ยวแกะให้ดูอีกรุ่นสุดท้ายเนาะได้เป็น งานอะไรนะครับผมมา <coughs> งานหน้ากากก็ถือว่าคุ้มอยู่เนาะ บางคนก็ชอบงานหน้ากากนะบางคนก็เก็บแต่งานหน้ากากเนาะผมก็ได้งานหน้ากากหมดเลยเนาะคลิปนี้เนาะ <laughs> เนี่ยเงินมารุ่นท้ายไปเนี่ยเงินยาแดงไปไป ยาแดงยาม่วงไปก็ว่ากันไปนะครับผม โอ้ มาแกะยากแต่จะได้เนื้อดีๆนะผม รุ่นนี้ได้เนื้อเนื้อดีแน่นอนเนาะแกะยากอย่างเงี้ย มารุ่นสุดท้ายขอให้โชคดวงดีเฮงๆขอให้ไม่ใช่งานหน้ากากแบบนี้ขอให้เป็นลงยาสีสวยๆเนาะ มา แวบโอ้โหเป็นทองแดงผิวไฟนะครับผม เพิ่มโอ้โหงานหน้ากากทุกเหรียญนะครับดูดิครับผม โอ้โห อ่ะมาหยิบให้ดูนะผม โอ้โห งานหน้ากากทั้งหมดสามเหรียญนะผมก็ไม่รู้จะบรรยายยังไงนะผม <laughs> ดูดิครับผม เป็นงานหน้ากากทั้งหมดเลยเนาะ ดูดิครับ เดี๋ยวซูมให้ดูกันนะ ดูดิครับผม <laughs> งานหน้ากากเนาะดูดิครับ <laughs> ก็ถือว่าสวยงามคลาสสิกอีกแบบนะครับผมสำหรับท่านไหนสนใจเหรียญไหนก็ทักมาได้เนาะก็จะมีแบ่งปันเนาะ ราคาเบาๆนะครับผมเนี่ยครับ เป็นงานหน้ากากทั้งหมดเนาะอ่าเหรียญแรกเนาะ อ่าในเหรียญที่สอง เนี่ยนะครับผม งานหน้ากากพายเงินงานหน้ากากหมดเนาะ ดูดิ ก็สวยงามนะผมวิบวับวิบวับเลยเนาะ ถ้าไหนชอบรายการไหนก็ทักมาเลยครับอันนี้ก็เป็นงานหน้ากากเหมือนกัน ก็ถือว่าคุ้มสวยงามแบบเนาะ ดูถ้าผมงานหน้ากากก็ถือว่าคุ้มเนาะ ถ้างานหน้ากากทั้งหมดก็โอเคแล้วครับผม นี่ดูได้ครับผมสีเงินเงินแล้วเนื้อปากกาหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะครับผม ก็เป็นเนื้อนี่โคตรซ้ำดับเลยนะครับผม โคตรสวยด้วยเนาะตัวนี้เนาะ ห้าหกหกหรือเปล่านะผมโค้ดตัวนี้นะ ห้าหกหนึ่งหรือเปล่าเนี่ยนะครับผม อย่างกับเงินเลยนะครับผมทุกคน นี่ งานหน้ากากทั้งหมดเลยเนาะ สวยงามมากเลยครับ นี่นะครับผมผิวไฟลุ่งๆเลยเนาะ อ่า ถือว่าสวยงามนะครับผม ได้งานหน้ากากก็ถือว่าโอเคนะครับผม ถือว่าโอเคอยู่นะ ได้งานหน้ากากทั้งหมดเนาะ เอ่อนี่นะครับผม ถ้าไหนชอบเหรียญไหนก็ ทักมาสอบถามนะผมก็จะแบ่งปันราคาเบาๆนะครับผม เหลือห้าเหรียญสุดท้ายนะครับผม อ่านะครับผม เป็นงานหน้ากากทั้งหมดนะครับดูนะครับผม <laughs> ก็ถือว่าขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาติดตามร่วมลุ้นไปด้วยกันเนาะ นี่ผมก็ทำคลิปมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมสำหรับท่านที่อยากเช่าวัตถุมงคลหลวงพ่อพัฒน์เนาะว่ารุ่นไหนรายการไหนนะครับผมว่า ชอบแบบไหนรายการไหนก็ทำให้ดูเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับผมหลวงพ่อพัฒน์ก็สร้างอยู่หลายรุ่นอยู่นะครับผม ก็เลือกเช่าตามรุ่นที่เราชอบนะครับผม ชอบรุ่นไหนก็เช่าแบบนั้นแหละครับผม ดูเลยครับผมผมก็ได้งานหน้ากากครบเลยเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมสำหรับท่านที่ยังไม่ติดตามก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ ไปแล้วครับผมงานหน้ากากบ๊ายบาย